สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็จะได้เวลายายไปทำงานแล้วนะคะ ยายก็จะเตรียมห่อกับข้าวเนาะ เพราะว่าที่ทำงานเขาไม่มีอาหารให้ทานนะคะ ตอนนี้เขาให้เอาไปเองเนาะ วันนี้ยายได้อะไรห่อข้าวไปกิน เดี๋ยวมาดูกันนะคะ เนี่ยค่ะ อาหารเย็นนะคะ ก็จะมีพักสองรอบ นี่คืออ่อมหมูนะคะ ยายทำเมื่อวาน อ่อมหมูแล้วก็มีข้าวสวยค่ะ มีข้าวสวย ข้าวสวยยายก็ห่อไว้เมื่อวาน <laughs> นี่นะคะ แต่อ่อมหมูนี่ยายเอาไปเผื่อน้องที่ทำงานด้วยค่ะ บอกน้องเขาไว้แล้วว่า ไม่ต้องเอากับข้าวไปนะ ยายมีแล้ว แต่ตอนเย็นพัก ยี่สิบ นาที พักรอบแรกยายก็ จะมี ธัญพืชนะคะ ใส่ลงไป พอพักรอบแรก ยี่สิบ นาทีก็จะไม่ทานเยอะค่ะเพื่อนๆนี่นะคะ กับโยเกิร์ต โยเกิร์ตรสธรรมชาตินะคะ ยายก็จะใส่ลงไปเลย เพราะว่า ไอ้ที่ธัญพืชที่เขาอบแห้งอะมันแห้งมากเลย ยายไม่ชอบกินตอนมันแห้งๆ ยายก็จะใส่อันนี้ลงไปเลย กว่าเราจะได้กินมันก็จะ นุ่มๆพอดีเนาะ ถ้ายายมีผลไม้ยายก็ใส่ผลไม้ไปด้วยค่ะ แต่วันนี้ยายไม่มีเนาะ เนี่ยค่ะ ยายก็จะมีกระปุกน้อยๆของยาย เนี่ยค่ะ อาหารสำหรับมื้อนี้ที่ทำงานนะคะ โยเกิร์ตกับธัญพืชอบแห้งแล้วก็ อ่อมหมู แล้วก็ข้าวสวยนะคะ ตอนเย็นสองมื้อเนาะ เพราะว่ายายเริ่มงาน บ่ายสาม เลิกอีกทีก็ห้าทุ่มครึ่ง กลับมาถึงบ้านก็ ไม่ได้กินแล้วค่ะ ข้าวก็นอนเลยนะคะ อากาศดีค่ะ ก่อนไปทำงานยายพาชมดอกไม้ ดอกอันนี้มันกินได้นะคะนี่ ดอกหัวสิงโตเนาะ ที่บ้านเฮาเอิ้นอันดอกผักขี้เหล็กแต่พี่น้อง พากันเก็บมาแกงคือผักขี้เหล็กค่ะ อันนี้ดอกอันนี้ แต่ว่า ยายจะบอกอะไรให้นะคะ เวลามันบานมาแล้วนะมันจะเป็นปุยปุยที่มันลอย กับอากาศนะคะ ส่วนมากคนจะแพ้ดอกอันนี้แหละ เนี่ยหน้า summer เนี่ยคนจะเป็นภูมิแพ้เยอะเพราะดอกอันนี้เลย มันเยอะมาก ฆ่าไม่ตายนะคะนี่ ขาบ่ตายได้อพี่น้อง ยายสิพายางส้มเด้อพี่น้องเด้อ ยายจะพาเดินดูนะคะ อันนี้บ้านยายก็อยู่ใกล้ๆป้ายรถเมล์ ตรงนี้ ไปข้างนอกง่ายๆค่ะ บรรยากาศข้างนอกบ้านนะคะ ก่อนยายไปทำงานเนาะ เนี่ยนะคะ เนี่ยค่ะ บ้านยาย ระเบียง ระเบียง ระเบียงยายตรงนี้ ที่ยายเลี้ยงแมวได้เพราะว่ายายอยู่ชั้นหนึ่ง แมวมันก็ลงมาได้ แต่ถ้าอยู่ชั้นสองเลี้ยงไม่ได้นะคะ ไม่ให้เลี้ยง เป็นไงคะบรรยากาศ วันนี้บรรยากาศดีค่ะ เอาบรรยากาศรอบบ้านมาให้เพื่อนๆดู ยายเห็นผักกันนั่นแล้วพี่น้อง เดี๋ยวยายสิไปเก็บ เขาเรียกผักชีล้อมเนาะ โอ้ย มือปิดกล่อง เขาเอิ้นผักชีล้อมกับพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเสียงลูกสาวแล่นนำก้นเลยค่ะ เห็นป่ะ <laughs> ได้ยินเสียงแม่ เอาไปใส่ละผักชีล้อมยาย โอ้ เขามาตัดหญ้าแล้วเขาตัดออกเบิดบ่พี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไง นี่นี่ผักชีล้อม นี่เด้อค่ะ เห็นบ่คะ นี่ ยายสิมาเก็บไปกินบักงามนึง เพิ่นว่ากินได้ เนี่ยค่ะ สวยไหม สวยมากเลยเนาะ หอมหอม หอมหอม หอมคืออัน หอมคืออีหยังดอก หอมคือไปทางสมุนไพรนะพี่น้อง งามงาม เดี๋ยวน้อง เดี๋ยวยายสิมาเก็บไปกิน เบิ่งลูกสาว เอาคือมืดละบาดที่นี่ ขออภัยค่ะ ลูกสาวแม่ พิส ฮะ คำ คำคำนี้แปลว่ามานะคะ คำคำ ลูกสาว แลนน้ำกลนแม่ <laughs> เดี๋ยวยายก็ไปทำงานแล้ว แม่ก็ไปทำงานแล้ว ตรงนั้นก็จะเป็นโรงเรียนค่ะ โรงเรียนเขาก็เปิดเนาะ โรงเรียนเพิ่งเปิด นี่แหละค่ะ ยายก็พามาชมบรรยากาศข้างนอกแค่นี้นะคะ บ้านยายตรงนี้ก็จะเป็นเก็บขยะนะคะ รอบบ้าน ดอกไม้บ่ค่อยมีดอกค่ะ เพราะว่าแต่ผู้ชายเนาะ แล้ว แล้วปีที่แล้วเขามารื้ออั่นระเบียงนะคะ เฮ็ดใหม่ ดอกไม้ข้างล่างตายเบิดเลย โอ้ยนี่เด้ นี่นี่ดอกนี่ มันบานมา มันสิเป็นจั่งซี้พี่น้อง เดี๋ยวยายสิให้เบิ่ง นี่ ดอกหัวสิงโตนั่น เนี่ย คนเป็นภูมิแพ้นะคะนี่ หน้าร้อนคนจะแพ้มากเลย เดี๋ยวยายเป่าให้ดู เป็นนางเอกมิวสิกแล้วพี่น้อง นี่แหละค่ะ คุณแพ้หลาย โอ้ย เห็นยายเห็นอีกดอกนึง ยายเป่าอีกก่อนเด้อ ยายสิพาพี่น้องเป่าดอกอันนี้อีกก่อน เป่าเด้อบัดเด้อ เป็นนางเอกมิวสิกเลยเด้อค่ะเด้อ กินได้อันตรายด้วย อันตรายหมายถึงเป็นภูมิแพ้นะคะ โอเค วันนี้ก็มาเจอกับยายแค่นี้นะคะ เดี๋ยววันหลังมาเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ สุขภาพแข็งแรงร่ำๆรวยๆนะคะ